ก่อนแล้วกันเนี่ยก็ดูเราต้องเดินเข้าซอกข้างหมู่บ้านต้องเดินนะเป็นทางเดินแล้วนะอันนี้ไม่สามารถใช้รถได้แล้วนะครับเราก็จะเดินแปะเข้าไปนะเดิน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  เดิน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 เข้าไปอยากช่วยได้มาร่วมช่วยด้วยกัน เยอะมาก นะขอบคุณทุกคนที่ยังลุยไปกับผม เห็นป่ะมีคนบอกไม่มีผมประชาชนจะพึ่งใคร เอานะผมก็เป็นหนึ่งที่พึ่งพิงแล้วกันขอบคุณทุกคนมาเดี๋ยวเราลุยไปช่วยคุณตาไปพร้อมๆกันนะครับนะเดี๋ยวช่วยคุณตาไปพร้อมๆกัน กับกล้องเลย โอเค เดี๋ยวโทรศัพท์อีกเครื่องมาไหนวะแป๊บหนึ่งนะ เอาไปเครื่องเดียวก็แล้วกัน นะ โอเค รถพยาบาลนะ
อยู่อีกฝั่งครับ
อ๋ออยู่อีกฝั่งเหรอเรียกมาก็แป๊บเดียวเนาะ
สวัสดีครับกรมผู้สูงอายุ
มันมีสองฝั่ง
อ๋อรับสายเลย รับสายเลย
ครับสวัสดีครับ
รับสายกรมเลย
แป๊บหนึ่งครับมันมีอยู่สองฝั่ง
สองฝั่งอ๋อโอเคได้
ฝั่งไหน
บ้านผม
เราหลบร่มก่อนก็ได้พี่หลบร่มก่อนไม่ต้องซีเรียส
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะ ครับ
อยู่ตรง
ตอนนี้อยู่บางขุนเทียนนี้เป็นพี่ๆตำรวจจากบางขุนเทียนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอาโทษทีนะ
น้องอยู่แถวนี้ใช่ไหม น้องอยู่ในซอยนี้อยู่ใช่ไหม
สวัสดีครับ
ไลน์ส่งโลได้ไหม
อ๋อแป๊บหนึ่งพี่สอบถามก่อนได้ครับมัน
คุณตา
อยู่คนหนึ่ง
เคสเป็นผู้ชายครับอายุ70 ถึง 80 ปี
อายุประมาณ
ครับท่านผู้กำกับ
80 ปี 70
ฮัลโหลครับ
แก
ฮัลโหล
คือ ใช่ครับ
ฮัลโหล
หน้าใช่ไหมหน้ามี น้องเอาหน้าให้น้องเขาดูแป๊บ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอาหน้าให้ โอเค
เอาหน้าให้
เพราะข้างในมันเป็นสวนทาวน์เฮาส์มันอยู่ตรงฝั่ง
อันนี้จ้ะ
เดี๋ยวผมส่งโลได้ไหมครับใน SMS เนาะ
คือบริเวณนี้มันเป็นสวนหมดเลย
น่า คลองนี้น่าจะอีก น่าไม่ใช่คลองตรงนี้มั้งครับ
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นไหม
น่าจะฝั่งโน้นหรืออีกคลองหนึ่งอ่ะมันจะมีอีกคลองหนึ่งตรง
เออ
อ๋อได้เดี๋ยวผมส่ง
ข้างหน้านี่ครับ
อ๋ออีกคลองหนึ่งที่มีเลข
พื้นที่ตรงนี้มัน
ใช่
13 นี่ใช่ไหมจ๊ะ
เป็นพื้นที่ปรับใหม่แล้วมันเป็นสวนทั้งหมด
ไม่ใช่ครับข้างหน้ามันอย่างนี้ไม่มีครับ
มันจะเป็นทาง
มันจะเข้าสวน
ไม่มี
ข้าง
ข้าง
อ๋อ
คลองนี้ไม่มีใช่ครับ
จะเข้าสวน
โอเคงั้นเดี๋ยว
ใช่ครับน่าจะเป็นข้างหน้าหรืออีกคลองหนึ่งนี่แหละครับ
อันนี้ไหม
ให้รถนี่มาก่อนก็ได้นะให้น้องๆที่มาเมื่อวานรถ
เราอยู่อีกฝั่ง เราต้องเดินทะลุตรงนี้ไปจะเจอ
ผมขอถ่ายรูปหน้าแก
ไหมอ๋อทางนี้เหรอครับ
เพราะเราเข้าผิดฝั่ง ต้องเข้าฝั่ง
โอเค
ต้องเข้าอีกฝั่ง
ทางไหนครับ
เข้าทางนู้นนะซอยที่ตามโล
อ๋อ ซอยเล็กๆใช่ไหมซอยเล็กๆใช่ไหม
ใช่เพราะมันจะถึงเร็วกว่าตรงนั้น
อ่า
อ๋ออย่างนี้เราเดินไกลไหม
อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยครับเพราะเขาไม่รู้กันเลยครับ
อ๋อแล้วตามหมุดอ่ะตามหมุดที่เขาปักอ่ะ
ตามหมุดที่เขาปักนะครับมันอยู่จากจุดเนี่ยครับเราต้องเดินไปไกลครับแล้ว
นี่หมุดปัก
มันยังไม่ถึงเลยครับเราอยู่ตรงนี้ครับ
เราอยู่ตรงไหน
ไม่
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
เราอยู่ตรงนี้แต่มันอยู่ตรงนี้
อ๋อเนี่ยเราต้อง เนี่ยทางเนี้ยมันเข้าไปได้แต่ว่ามอไซค์ได้มันต้องเดินมอไซค์ไปทางนั้นเลย
อันเนี้ยมันให้เรากลับไปทางเดิมเราออกไปเส้นใหญ่
อ่า ออกไปข้างนอกแล้วมันจะมีซอยเล็กๆเข้ามา
ใช่ ใช่ครับเนี่ย
อ๋อ
ถ้าซอยเล็กๆนะตรงนั้นมันจะใกล้กว่าโอเค
งั้นเราต้อง วนกลับไปที่เดิม
ออกไปออกปากซอยเดิมมาตรงที่มีรถ กู้ภัยอ่ะมีรถที่ตรงนั้นอ่ะจอดอยู่
ใช่ใช่ใช่เฝอ อันนี้กลับออก
ตรงเฝออะ
เลยเฝอไป
ไปที่เดิม
อ๋อ
เหรอฮะ
ครับ
โอเคไปงั้นไปที่เดิมไป
แต่จริงๆอะมันก็
ได้ไหม
มันไปได้แต่ว่าไกลมากครับ
มันไกลมากใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่ะ
ตรงนี้เข้าไม่ได้
กล้องหน้าก่อน กล้องหน้าก่อนมา แป๊บนะ
ครับเพราะว่าเขาอยู่จุดกันแล้วครับเข้าไปตอนนี้
ผิ ดโล
อ่าเอิร์ธ อ่าที่หนึ่งอ่ะ
ให้พี่ๆตำรวจเขานำ อาจจะคาดเคลื่อนซอยกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ไป ขับไปอีกนิดเดียว ทุกคนไหวนะไปด้วยกันไหวนะ ไปด้วยกันไหวนะ
ไปตรงจุดแล้ว
ไหวไหม
ได้
โอเคเดี๋ยวลุยไปด้วยกันเดี๋ยวผมเปิดสภาพของคุณตาให้ดูก่อนไหม
10 กว่านาที
เฮ้ย10 กว่านาทีเลยเหรอ จากเนี้ยนะ
ใช่ครับนี่ครับ
โห
เดี๋ยวผมส่งให้ครับสักครู่นะครับ
แล้วตัดไปไม่ได้เหรอตัดตรงนี้เข้าไปไม่ได้เหรอกิน
ไม่มันโลมันไม่ได้ครับเนี่ย
เหรอ โอเคไป เดี๋ยวเปิดรูปของคุณตาให้ดูอ่ะโอเค อันนี้คือสภาพของคุณตาตอนนี้ อันนี้ให้ดูข้างล่างดูก่อนอ่ะโอเค อันนี้คือสภาพของคุณตาครับ ก็คือหนังหุ้มกระดูกกันแหละผอมเกินแล้วก็เดินเขาบอกว่าเดินไม่ได้แล้วนะต้องใช้วิธีการไถตัวเอา นะครับ อันนี้คือที่ FC ไปเห็น อันนี้น่าช่วยไหม อันนี้น่าไปช่วยไหม แล้วก็อยู่ตัวคนเดียวครับน้ำไฟไม่มีอายุประมาณ80แล้วล่ะ น่าช่วยไหม คือเคสอย่างเงี้ยเราก็ทำเป็นปกตินะทำแบบ ก็ช่วยคนอ่ะ ก็ช่วยอ่ะคือจริงๆอ่ะช่วยคนมาเป็น โหผมว่าผมช่วยน่าจะเป็นหมื่นๆคนแล้วนะ ช่วยเยอะนะ วันที่ไปส่งอาหารที่เวียงป่าเป้าวันที่ใช้ โหอาหารไปส่งให้พวกผู้ประสบภัย ก็เยอะมากแล้วนะหลายพันนะ เห็นไหม
สรุปขาขาดด้วยเหรอ
ขามีป่ะ
ขาขาดหนึ่งข้าง
สรุปว่าตาไม่มีขาเหรอ
ใช่ครับ
เอาเหรอขาไม่มี เอาเหรอตาไม่มีขาเหรอ
ถ่ายรูปมาหน่อยครับครับขอบคุณครับ
อ๋อตาไม่มีขาด้วยทุกคน อ๋อมาเขาไม่มีขา
อ๋อที่คุณกันสงสัยเมื่อวานนะครับ
ใช่เมื่อวานพี่สงสัยว่าเฮ้ยขาแกไม่มีหรือเปล่าวะหรือแกผอมแล้วแกนั่งทับขา เอาขาไม่มีเลยเว้ย ไม่มีขา เห็นไหมพี่ทายถูก
ครับ
เห็นไหม อันเนี้ย แล้วอยู่คนเดียวใช่ป่ะ กินอยู่คนเดียวไหม
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวไม่มีใครเลย จริงๆอ่ะผมจะบอกให้นะ <laughs> ว่าผมมีนัดตอน บ่ายโมงครึ่ง นะบ่ายโมง ผมต้องไปนครนายกทุกคน ผมเล่าทุกคนฟังอย่างหนึ่งได้ไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแบบ ฮิวใจผมอย่างหนึ่งนะ
เย้
จริงแบบฮิวใจ
พี่ลงเคส
ผมอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
พี่ลงเคสอยู่พี่ถือไลฟ์อยู่
ตัวของ
ติดต่อพูดถึงพี่อยู่ แป๊บหนึ่งได้ไหม ส่งข้อมูลมาเลย
FC มี FC ผมคนหนึ่ง เขาชอบผมมาก เขาชอบผมมาก แล้วเขามีครอบครัว
ความเลย
เขาอยากช่วยสังคมไปกับผม เขาเห็นว่ากันจอมพลังอะ แบบ ทำงานถูกใจ นะทำงานดีถูกใจมาก อยากจะช่วยสังคมไปกับผมก็เลย
อ๋อ
มอบที่ดินให้ครับ5 ไร่
โอเคโอเคได้
ที่นครนายก
เอาเลยเอาเลย
ให้เอาไปใช้ทำประโยชน์5 ไร่เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าแบบ5 ไร่อาจจะเป็น5 ไร่แบบ โอเค5 ไร่ห่างไกลอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่5 ไร่ ใจกลางเมือง10 กว่าล้านน่ะ ให้10 กว่าล้านทุกคน ให้เอาไปทำประโยชน์10 กว่าล้าน ผมถามทุกคนตรงนี้เลยได้ไหม ผมก็ถามทุกคนตรงนี้เลย ผมเอาไปทำประโยชน์อะไรดีช่วยผมคิดหน่อย ช่วยบอกผมหน่อย5 ไร่ เอาไปทำอะไรดี ตอนนี้อย่างแรกเลยครับ ที่ดินเนี่ยไม่ได้รับเข้าเป็นชื่อผมนะ เข้าชื่อมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เป็นสมบัติของมูลนิธิเลยครับ นะเป็นสมบัติของมูลนิธิเลย มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ครับ มีคนบอกทำมูลนิธิเว้ยสร้างมูลนิธิทำสำนักงาน นี่คุณแหม่มบอกทำศูนย์พักพิง คุณทัศน์ คุณทอสเหรอคุณทอสบอกทำมูลนิธิ
ลงพื้นที่
หนุกกว้างบอกทำบ้านพักเด็ก คุณนี่บอกทำมูลนิธิโอ้โหมีคนมาทำมูลนิธิเยอะเว้ย ผมถามมูลนิธิต่อ มูลนิธิเนี่ยถ้าจะทำมูลนิธิเนี่ยทำเป็นมูลนิธิแบบ เป็นไงอ่ะ เป็นศาลเจ้า เป็นวัด ทำแบบไหนดี5 ไร่เป็นโอ้โหคนทำให้คนทำมูลนิธิเยอะมากเลยอ่ะ ทำให้เป็นแบบเป็นศาลเจ้า มีโรงทาน หรือเป็นวัด ทำแบบไหนดีอ่ะ
ผ่านหน้าหมู่บ้านท่าต่อเนี่ย
ฮะ แบบมีกู้ภัย
4 นาทีถึง
ใช่ไหมแต่กู้ภัยเราทำอยู่แล้วนะทุกคนจะเห็นว่าแบบงานกู้ภัยผมแม่งทำแบบ ระห่ำมากนะผมเป็นคนทำงานแบบระห่ำนะแบบเวลาทำงานกู้ภัยเนี่ยไม่มีคำว่าห่วงตัวเองนะทำแบบสุดจริงๆที่ที่อันตรายที่สุดเราไปมาหมดแล้ว นะ ทำเป็นศาลเจ้าบางคนบอกเป็นวัด เป็นอะไรดีวัดอ๋อเป็นศาลเจ้าใช่บางคนบอกว่าเป็นศาลเจ้าดีกว่า เป็นอะไรอ่ะ มีโรงทานถ้าเป็นศาลเจ้าจะมีโรงทานได้เนาะใช่ไหม
ครับ อ๋อได้ครับเดี๋ยว
มูลนิธิ
ลงเคสเสร็จเดี๋ยวไปเลยครับ
มูลนิธิใช่ไหม
หมู่บ้านนี้หมู่บ้าน
ใช่ไหมตรงไหน
ครับหมู่บ้านนี้ครับ
อ๋อเข้าซ้ายนี้ใช่ไหม
ครับ
ขอเขาเข้าเนาะ
ขอเข้าในหมู่บ้านถูกต้องไหมครับ
ขออนุญาต ทุกคนกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนี่แหละ จะถึงแล้ว นะ กดติดตามไว้
ขอผ่านช่วยเคสหน่อยครับ ขอผ่านช่วยคนหน่อยครับ
มา
ช่วยคน
ช่วยคน
อันนี้มีคนติดต่อ
อ๋อที่ว่าคนป่วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
มาทั้งหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ ที่เขาจอดอยู่
นี่ทาง
ขอบคุณครับ
พี่ๆรปภ.หมู่บ้านช่วยชี้เป้าด้วยนะน่ารักมากนะครับขอบคุณมากเนี่ยทำเคสแล้วแบบมันดีตรงนี้นะมันเหมือนระหว่างทางที่เราออกไปเผชิญไปเจอเราก็เหมือนได้เราได้ช่วยคน ได้เจอคนดีๆมีคนอื่นระหว่างทางช่วยไปกับเราโอ้โหมัน มีความสุขมากเลยอะวันนี้ ต้องขอบคุณ FC นะทุกคนที่ช่วยผมขอบคุณทุกคนที่ช่วยสังคมไปด้วยกัน
รู้เลย
ขอบคุณทุกคนที่แชร์ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามขอบคุณที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเวลามีเรื่องอะไรขอบคุณที่ช่วยกันแท็กเรียกผม นี่เลยช่วยสังคมไปด้วยกันไม่ต้องมีเงินไม่ต้องมีเวลามีหัวใจอย่างเดียวพอส่วนใครที่อยากสนับสนุนอย่างโหอย่าง FC ที่นครนายกเนี้ยให้ที่มาตั้ง5ไร่อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ประโยชน์ให้มันดีที่สุด นะครับก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะใจก็ต้องทำมูลที่แหละตอนนี้ก็พยายามหาที่ตั้งแบบ เป็นหลักแหล่งของมูลที่ที่สามารถเอาไปแบบช่วยคนได้ที่ตั้งที่ช่วยคนได้อะอย่างนี้ดีกว่า แบบเปิดให้คนเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย ได้ไหม เออ
นี่ลง
ไหนซอยไหนซอกเนี่ยเหรอ
น่าจะซอกนั้น
แปะขวาแปะซ้ายก่อนก็ได้นะ
แต่ซ้ายครับที่ลมนะครับ
อ๋อเนี่ยโหทางเข้าก็จิ๊ดเดียวเนอะ เราต้องเดินใช่ไหม
ใช่ครับ
เดินไปไกลไหม ได้อยู่นะเพราะเห็นดูในโลดูในภาพได้อยู่ ทุกคนกดติดตามไว้ครับกดติดตามไว้เดี๋ยวเรากำลังจะลุยแล้วกำลังจะลงมาด้วยกันแล้ว มาลุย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  สวัสดีลูกสวัสดีลูกทางไหน
เรื่องนี้ครับพี่
อ๋อโอเค
อันนี้ใกล้
พี่ตำรวจอยู่ไหนสวัสดีครับอ๋อเข้าไปแล้วเหรอโอเค
พี่ตำรวจอยู่ข้างในนะครับ
นะ
อันนี้ใกล้สุดเลย
มี ตำรวจจิตอาสา